งานนำเสนอเรื่องพันธุ์หม่อนสกลนคร หัวข้อหม่อนพันธุ์สกลนคร มีทั้งหมด 6 หัวข้อ หม่อนพันธุ์สกลนครเป็นพันธุ์หม่อนที่ได้รับการพัฒนาและแนะนำโดยกรมหม่อนไหม เพื่อส่งเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะในจังหวัดสกลนคร
หม่อนพันธุ์สกลนคร การพัฒนา เกิดจากการผสมเกสรระหว่างหม่อนพันธุ์คุณภัย เตตราพลอย 2n เท่ากับ 56 เพศเมียกับพันธุ์ลุน 40 ดิพลอย 2n เท่ากับ 28 เพศผู้ได้หม่อนลูกผสมตรีพลอยในปีพ.ศ. 2538 ลักษณะเด่น ให้ผลผลิตใบเฉลี่ย 3,507 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ทนทานต่อสภาวะแห้งแล้งได้ดีกว่าพันธุ์บุรีรัมย์ 60 เจริญเติบโตเร็วหลังการตัดแต่ง ต้านทานโรครากเน่า ขยายพันธุ์ง่ายโดยใช้กิ่งชำ สามารถปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ สามารถปลูกได้ในทุกสภาพพื้นที่ ข้อจำกัด ใบบางเหี่ยวง่าย หม่อนพันธุ์สกลนคร 85 การพัฒนา เกิดจากการผสมเกสรระหว่างหม่อนพันธุ์คุณภัย เตตราพลอย 2n เท่ากับ 56 กับพันธุ์โคเซน ดิพลอย 2n เท่ากับ 28 ในปีพ.ศ. 2538 ได้หม่อนลูกผสมตรีพลอย ลักษณะเด่น ต้านทานต่อโรครากเน่าใกล้เคียงกับพันธุ์คุณภัย ขยายพันธุ์ได้ง่ายโดยวิธีการปักชำ ให้ผลผลิตใบสูงกว่าพันธุ์บุรีรัมย์ 60 ในสภาพเกษตรอาศัยน้ำฝน ทั้งสองพันธุ์นี้เหมาะสำหรับการปลูกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีสภาพแห้งแล้ง และเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเกษตรกรที่ต้องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม รากของหม่อนพันธุ์สกลนคร เป็นระบบรากแก้วลึกและรากแขนงกว้างทำให้ทนแล้งได้ดี ควรเตรียมดินให้ลึกและร่วนซุยเพื่อให้รากชอนชัยได้ดี ไม่ควรปลูกในดินที่ระบายน้ำไม่ดี เพราะเสี่ยงโรครากเน่าแม้พันธุ์นี้จะทนได้บ้าง ลำต้นแข็งแรงแตกยอดเร็วหลังตัด ควรตัดแต่งกิ่งสม่ำเสมอเพื่อให้แตกยอดอ่อน ระวังพุ่มแน่นเกินไปทำให้ใบอ่อนน้อย วิธีดูแลทั่วไป น้ำ รดวันเว้นวัน ฤดูร้อน มากขึ้นหลังตัดแต่ง ปุ๋ยคอก ทุก 3 เดือน ปุ๋ยเคมี 16 16 16 หลังตัดกิ่ง ยูเรีย ไนโตรเจน เร่งใบเขียวช่วงใบอ่อน โรคแมลง เฝ้าระวังเพลี้ย รากเน่าใช้วิธีชีวภาพหรืออินทรีย์